เบิร์ด เทคนิค เดือด คดี แตงโม ลั่น คุกมีไว้ขังคนจนมากกว่าคนรวย หลังจากที่รอคอยมาหลายปีสำหรับคำพิพากษาของคดี แตงโม นิดา ศาลก็ได้ออกคำพิพากษาแล้วว่ายกฟ้องจำเลยสามรายคือ แซน พีม กระติก โดยให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอในการเอาผิดตามข้อกล่าวหาที่พนักงานอัยการฟ้องร้อง ส่วน จ๊อบ ศาลตัดสินจำคุก สี่ เดือนปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรณีทำลายพยานหลักฐานเกี่ยวกับการพิสูจน์ทราบเรื่องเมาของ ไฮโซปอ และตัดสินจำคุก สอง เดือนปรับ แปดพัน บาทความผิด พอ รอ บริษัท เดินเรือกรณีทิ้งสิ่งของลงแม่น้ำเจ้าพระยารวมโทษจำคุก หก เดือนปรับ สองหมื่นสี่พัน บาท โดยรอลงอาญาหนึ่ง ปี ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนไม่พอใจรวมถึง เบิร์ด เทคนิค แฟนหนุ่มของ แตงโม ด้วย ล่าสุด เบิร์ด ได้ออกมาโพสต์สตอรี่กลางดึกแสดงความไม่พอใจโดยระบุข้อความว่ากฎหมายประเทศไทยมันอ่อนเกินไปคนรวยมีตังรู้จักคนใหญ่คนโตแม่งรอดคุกมีไว้ขังคนจนมากกว่าคนรวยใช่ไหมเนี่ย